ฉีดน้ำใส่ฉีดน้ำใส่ควร เดี๋ยวมันควรหลาย Action.
เมื่อยบ่ครับ
บ่จ้า
กินกับข้าวแซ่บแซ่บ
งานน่ะนะเขาหลอยไปตัวแต่ว่าในใจเขา ความฮักเนาะมันบังตานะ นะ
ประมาณ
เป็นอย่างเธอนะโอ้แซ่บคันมากกับแซ่บแซ่บมาฮะแซ่บมาถือใจ จังไอ้ ฝ่ายกันจังว่าเป็นอย่างอ่ะ โคตรแซ่บเลยว่ะ โคตรแซ่บอีหลีเลยว่ะ ประมาณนั้น
โอเคค่ะ
เอาอีกเส้นหนึ่งแล้วจะเกาะ มานั่นแล้วกินข้าวกัน ตัวนี้เลยใส่เลยเอาตัวนี้ออกก่อนนี่เอาตัวนี้ออกไปเลยเอาตัวนี้ออกไปก่อน มันที่เหมือนสร้างเกินไป
แต่นั้นบ่เป็นตะพ่อบ่ต้ม ก้นเป็นตะพ่อ
ไว้ทำนั่นแหละหอมๆทำนั่นแหละเขา มือลอยมือลอย ประมาณฟิวมือลอย
มาลัง คนใน ทะเบียนสม รส อายตัวว่าโสดแล้วทรยศคนนอนข้างกายลักลอบเข้ามานอกใจ จนไทบ้านเอิ้นอีสาสัว เมีย
พระนางเอกพูดเข้มโอ้ก็มีความสุขไปงานลำไยห้ำเผาบ่นี่ ไปโลดส่งมา
มันสิไปจั่งใดมันยังมาปัวปานนั่นน่ะ
เฮ้ยคงเมียนตัวปืดเลยด้วย ว่านั่นก็ป้อนขนมหยอดขนม ผัวเมีย
ก่อนเลย
เอาเนี้ย
แซ่บ ขนมที่รัก แซ่บแล้วอย่างอื่นแซ่บเลย
โทรหาก็บ่รับบ่ได้แทงมาอยู่น้ำอีนี่ มึงแย่งผัวกู
เดี๋ยว มาเป็นส่วนนี้หยังค่อยไปคุยกัน
บ่
ค่อยไปคุยกันอยู่เฮือน มา
โทรหากับบ่รับ ยังล่ะ
บ่ได้แถมมาอยู่น้ำอีนี่
บ่ได้แท้มาอยู่น้ำอีนี่บ่ เดี๋ยวต้องคอยย่างมา ย่างมาย่างมาหาแล้วก็ต้องชวนกันออกคล้องกันมา มา คอยกัน
ค่ะ รอเราก็มา
กินแล้วรวยสุดยอด
มันจะใส่
นี่ล่ะไม่ได้ดำหน้า
โอ้
ดำหน้าเขาก็แล้ว
กินแล้วรวยหล่อสวยเท่ ข้าวเหนียวอาชิตะแซ่บอีหลี โอ้โหเป็น
กินแล้วหล่อแล้วรวยสวยเท่
ต้องข้าวเหนียวดำอาชิตะ
ต้องข้าในดำอสิตะ
เยี่ยม
เยี่ยม
ตำเอาไปคืน
เฮ็ดแบบเข้มแข็งแบบแซ่บ
สุขภาพดีไร้สารเคมีสุขภาพดีไร้สารเคมี
แปลงไปเรื่อย
ไร้สารตกค้าง
อ๋อเยอะ
ข้าวเยอะนะ
ใจขึ้นกับ